สวัสดีครับเรามาดูการทำงานกันวันนี้ครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่ง ครับก็กำลังก่ออิฐกัน นี่ครับกำลังก่อห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย ฮะ หาช่าง เป็นห้องอะไรอ่ะ ห้องอะไร ห้องอะไรอ่ะ ก่อห้องอะไรอ่ะ ช่างยังไม่รู้เลยว่าก่อห้องอะไร อ่าอันนี้เป็นห้องน้ำชายครับ เรามาดูห้องน้ำหญิงครับ อ่าอันนี้เป็นห้องน้ำ หญิงครับ โดยช่างก่ออิฐ มืออาชีพครับ ช่างมาจากแดนไกลครับ เสียแดนถิ่นที่ราบสูง สกลนคร อันนี้ช่างมาจาก ญี่ปุ่นครับมาก่อห้องน้ำที่นี่ครับ อ่าช่างมาจากต่างประเทศครับเพราะที่นี่เป็น ศูนย์รวม อันนี้เป็น ห้องน้ำหญิง ครับ โอ้โห ครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้เป็นออฟฟิศครับ เป็นออฟฟิศ อ่ากำลังเริ่มก่อครับ อันนี้จะเป็น ระเบียบทางเดินครับ เข้าสู่ข้างใน อ่าเรามาชมเต็มๆกันครับ อ่านี่เป็น ห้องอาหาร อันนี้เป็นห้องครัวครับ ห้องครัว ห้องรับแขก ห้องรับแขกครับ โอ้ อันนี้
มันไหนยัง มาแล้ว
อันนี้ช่างโอนครับ
โอ้
แล้วก็ช่างไฟครับอันนี้เป็นห้องนอนครับ อ่า ครับ ก็เป็นห้อง นอนรับรองครับโอ้โห ห้องน้ำกว้างขวางครับนี่ ห้องสำหรับตู้เสื้อผ้าครับ นะครับ ครับโดยรวมห้องรับแขก นี่เป็นห้องประชุมครับ มีหลากหลายห้องครับ ห้องออฟฟิศห้องประชุมห้องรับแขกห้องน้ำชายหญิง ห้องแม่ครัวห้องรับประทานอาหาร อืม เป็น ก็ บันไดชั้นสอง ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ดู ดูช่างครับเพลิดเพลิน อืม ช่างในตำนานครับ